โฟไลท์ Transfer Factor Tri Factor Formula ผลิตมาจากอะไร
There's a moment to take a chance.
สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางพวงทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟไลท์ประเทศไทยนะครับ เช่นเคยนะครับผมก็นำเรื่องดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ของบริษัท โฟไลท์ มาอธิบายทำความเข้าใจเพื่อให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสได้รับรู้ถึงสิ่งที่ดีๆที่จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของคนเรามีความแข็งแรงโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ผู้คนกำลังต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงทุกคนต้องการอยากจะได้ภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติไว้ปกป้องร่างกายจากการติดเชื้อไวรัสชนิดต่างๆ คลิปนี้ก็จะพูดถึงวิธีการในการผลิตผลิตภัณฑ์สำหรับภูมิคุ้มกัน โฟไลท์ Tri Factor Formula หรือที่เรียกว่า Transfer Factor บริสุทธิ์นะครับ Transfer Factor คือข้อมูลของเชื้อโรคเป็นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติซึ่งภูมิคุ้มกันสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับกันและกันได้ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับภูมิคุ้มกันจากแม่ตามธรรมชาติจะส่งต่อไปดูแลปกป้องลูกน้อยจากเชื้อโรคไม่ให้เชื้อโรคทำลายลูกที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่ภูมิคุ้มกันของลูกยังไม่รู้จักกับเชื้อโรคดังนั้นธรรมชาติจึงสร้างการเชื่อมต่อของภูมิคุ้มกันจากแม่ไปหาลูกโดยผ่านนมน้ำแรกหรือ colostrum ความเก่งความสามารถข้อมูลเชื้อโรคที่ลูกจะได้รับจากภูมิคุ้มกันของแม่จะเป็นอันเดียวกันก็คือถ้าภูมิคุ้มกันของแม่เก่งภูมิคุ้มกันของลูกก็จะเก่งตามและถ้าภูมิคุ้มกันของแม่ฉลาดภูมิคุ้มกันของลูกก็จะฉลาดตามนะครับ ภูมิคุ้มกันจะฉลาดหรือไม่ฉลาดมันอยู่ที่ประสบการณ์ในการที่ภูมิคุ้มกันของแม่ได้เจอเจอกับเชื้อโรคมากน้อยแค่ไหนยิ่งภูมิคุ้มกันของแม่ได้พบได้เจอได้ต่อสู้กับเชื้อโรคมามากเท่าไหร่ภูมิคุ้มกันของแม่ก็จะยิ่งมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แม่ของคนเรานะครับแม่ของคนเราคนเราจะกินจะอยู่เนี่ยมันดูสะอาดไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำฟอกสบู่มีน้ำยาล้างจานมีน้ำยาถูพื้นมีน้ำยาฆ่าเชื้อมีผงซักผ้าสำหรับอาหารก่อนจะกินอาหารก็จะต้องนำไปปรุงหุงทอดต้มแกงปิ้งย่างอบเผาทั้งหมดทำเพื่อฆ่าเชื้อโรคและจุลินทรีย์ให้หมดไปเพื่อไม่ให้เกิดมีโรค ว่าไปตามความจริงแล้วก็คือภูมิคุ้มกันของคนนั้นมันแย่และก็อ่อนแอมาก ทุกวันนี้คนเรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะการใช้ยา การใช้อาหารเสริม การใช้วัคซีน การมีโรงพยาบาล การมีการรักษาโรคที่ดี และจะต้องทำให้ดีไปโดยตลอด พลาดเมื่อไหร่ก็กลายเป็นโรคระบาดตอนนั้น เมื่อแม่มีภูมิคุ้มกันแย่ ลูกก็จะได้ภูมิคุ้มกันแย่จากแม่ไปนะครับสำหรับวัวและไก่ วัวและไก่ก็มีลูกเช่นกัน วัวจะเลี้ยงลูกด้วยนมแบบเดียวกับคนเรา แต่ในไก่ ไก่จะเลี้ยงลูกด้วยไข่แดง ซึ่งไข่แดงก็คือนมของไก่ที่ใช้เลี้ยงลูกนั่นเองสำหรับวัวจะหากินตามพื้นดิน ไก่ก็จะหากินตามพื้นดินเช่นกัน ในพื้นดินเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์และเชื้อโรคดังนั้นชีวิตการกินกันอยู่ของสัตว์สองชนิดนี้จึงเจอกับเชื้อโรคจังๆในทุกครั้งที่กินอาหารลงไปในท้อง เมื่อภูมิคุ้มกันของสัตว์พบกับเชื้อโรคมาก ภูมิคุ้มกันของวัวและไก่จึงมีความฉลาดกว่าคนเรามากเป็นหมื่นๆเท่าเลยทีเดียว ระหว่างภูมิคุ้มกันที่ฉลาดกับภูมิคุ้มกันที่ไม่ฉลาด คุณจะเลือกเอาแบบไหนดีล่ะครับ ด้วยความจริงที่ว่าภูมิคุ้มกันของวัวและไก่ดีกว่าภูมิคุ้มกันของคนเป็นหมื่นๆเท่า บริษัท โฟร์ไลฟ์ได้ค้นพบความลับตรงนี้ จึงได้ผลิตเทคโนโลยีของการกรองเพื่อแยกเอาโมเลกุลของภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า Transfer Factor ออกมาจากนมน้ำเหลืองและไข่แดง และได้จดสิทธิบัตรคุ้มครองไว้แล้ว ขั้นตอนในการสกัดเอา Transfer Factor เริ่มที่การนำเอานมน้ำเหลืองและไข่แดงเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการสกัดเพื่อแยกเอา Transfer Factor ออกจากสารอาหารและสิ่งเจือปนอื่นๆ เพื่อให้ได้เฉพาะโมเลกุลของ Transfer Factor และเมื่อทำการวิจัยลึกลงไปอีก โฟร์ไลฟ์ก็ยังได้ค้นพบหัวใจของการควบคุมภูมิคุ้มกัน นั่นก็คือ Nano Factor โดยมีมากในนมน้ำเหลือง
We live for life together.
จึงได้มีการสกัดด้วยตัวกรองที่ละเอียดลงไปอีกถึงระดับนาโน จนได้สารสำคัญ Nano Factor ออกมา โดยคุณสมบัติของ Nano Factor ก็คือเป็นตัวที่จะสอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักหน้าที่ ว่าควรที่จะทำงานตอนไหน ควรที่จะสู้กับเชื้อโรคอย่างไร และควรที่จะหยุดทำงานตอนไหน
Together building people.
จากขั้นตอนการสกัดของ โฟร์ไลฟ์ก็จะได้สารสำคัญ สาม ตัวก็คือ หนึ่ง Ultra Factor เป็น Transfer Factor จากนมน้ำเหลืองที่เป็นข้อมูลของเชื้อโรค สอง Ovo Factor เป็น Transfer Factor จากไข่แดงของไก่และเป็นข้อมูลของเชื้อโรค และ สาม Nano Factor ได้มาจากการสกัดซ้อนของ Transfer Factor ในนมน้ำเหลืองที่เป็นคำสั่งของการทำงานระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อรวมเข้ากันก็กลายเป็นสูตรอาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกันชื่อว่า โฟร์ไลท์ Tri Factor ที่สามารถกระตุ้น Natural Killer Cell หรือว่า เอ็น เค Cell ได้สูงถึง ส องร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผู้นิยมใช้กันมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคในกลุ่มของโรค sle หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่า โฟไลท์ Tri Factor มีสารสำคัญ NanoFactor ที่เป็นหัวใจของคำสั่งในการทำงานที่ถูกต้องของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง หากคุณต้องการอยากจะสอบถามเรื่อง โฟไลท์ Transfer Factor เพิ่มเติม คุณสามารถสอบถามได้กับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ โฟไลท์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ อยากทำงานออนไลน์หารายได้ฟังทางนี้ เปิดคอมเป็นเห็นเงินล้าน เปิดคอมเป็นเห็นเงินล้าน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์ เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าโฟไลท์เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ
What does it mean to raise your immune I Q? Well, it means making it wise. You need a wise and properly balanced immune system so it knows when to fight health threats, how intensely to fight, and when to stop fighting. Transfer factor molecules work with your body to transfer immune wisdom from nature directly to you. They're unlike anything else on the market today. Ramp up your immune system at the foundational level with four life Transfer Factor Classic. This product features Ultra Factor X F, a concentrate of transfer factor molecules derived from cow colostrum. four life Transfer Factor Trifactor Formula is the perfect way to amp up your immune system. It combines transfer factors from chicken egg yolks and cow colostrum with nanofraction molecules which help communication between immune cells. Blast off your immune system with four life Transfer Factor Plus Tri-Factor Formula, four life's highest level of immune system support. It includes Tri-Factor Formula and Cortavant, a blend of highly potent ingredients that nourish healthy, innate immune system function. These three products increase natural killer cell activity. That's like rocket fuel for your immune system. Ramp up, amp up, and blast off your immune system with four life Transfer Factor today.
Welcome to the four life manufacturing facility, completed in December two thousand fifteen. We built this manufacturing facility from the ground up to support the production of the millions of four life products you sell each year. Our ongoing commitment to providing you with the very best products happens right here. We'll give you an inside look at the innovations, technology, and safeguards that we put into place to make sure that you always have plenty of quality products to share with your customers. A team of four life employees is involved in creating the four life products you consume and sell. Our facility was built with room for expansion so we can continue to grow and support four life sales worldwide. Our employees are trained to follow good manufacturing practices to help maintain product quality. Every month, thousands of pounds of raw ingredients are delivered to the receiving department from vendors around the world. Every ingredient is sampled and put through stringent tests to make sure they meet our high standards. These high standards help us stand behind our flagship certified four life Transfer Factor products. Up to seventy-five ingredient samples are sent to our quality assurance lab for testing each day, and all ingredients are held until testing is complete. After being processed and tested, ingredients are stored until ready for use. Ingredients that must be kept cold are kept in cold storage. Batching operators use a master manufacturing record, or product recipe, to determine the measurements for each ingredient in a formula. All results are verified and tested before being blended. Our innovative new blending machines have the ability to sift and blend several ingredients and create a consistent, homogeneous blend. We blend between fifteen and forty thousand kilograms of ingredients per month. After each blend, the machine is completely disassembled and each individual part is cleaned and sanitized before a new formula is blended. This step ensures the integrity of each product formula. After being blended and sifted, the product is ready for encapsulation. Our encapsulation machines produce between fifty thousand and one hundred thousand capsules per hour, or up to fifty million capsules each month. During the process, operators constantly monitor the weight of each capsule and conduct visual quality checks on a time schedule. When the capsules are ready, it's time for packaging. We run two separate packaging lines at the same time, making it possible to fill sixty to one hundred bottles per minute or over one million bottles per month. Packaging lines are continually monitored for product quality to ensure you're getting exactly the right amount of product in each bottle.
Once the product has passed a final round of stringent testing, it's ready to be shipped to four life distributors and customers around the world. We built this state-of-the-art manufacturing facility as part of our long-term commitment to you and your success. We will continue to look for innovative ways to improve product quality and manufacturing practices so you can continue delivering the very best to your customers. This latest endeavor is only the beginning.
สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ สุขภาพดีมีรายได้